ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตลาดในย่านย่านหนึ่งของนนทบุรีนะคะ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็คนมาเดินไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ วันนี้บาสตี้ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดี เพื่อที่จะให้คนในเนี้ยเขามีกินได้วันหนึ่งค่ะ ก็เลยคิดว่าจะมาเป็นแม่ค้า ในหนึ่งวัน ดูสิว่าหลังจากที่เขาซื้อเราไปแล้วเนี่ยจะมีคนกล้าซื้อของเราหรือเปล่าต้องบอกกันว่าการเป็นแม่ค้าครั้งนี้ก็คือว่าประสบการณ์แรกเหมือนกันค่ะ อ๋อบางร้านก็ไม่มาเนาะไม่มีคนขายเนี่ยเขาขายถุงละสามสิบเองแล้ววันนี้เราจะขายเท่าไหร่ดีเนี่ยมีโอชินขายไหมคะโอชินบอดี้มาร์กไม่มีใช่ไหมโอยังไม่มาเลยโอชินดังมากเลยนะ
นี่โอชินที่กินแก้สิวนะ
อ่าใช่กินแก้สิวเห็นไหมเขายังรู้เลย แม่หวัดดีค่ะสวยมากน่ากินมากวันนี้เราขายเท่าไหร่ดีถุงละร้อยเลยดีไหม โอ้ยน่ากินมากวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเป็นแม่ค้าวันหนึ่งนะแม่นะเป็นไงบ้างแม่ช่วงนี้ขายเป็นไง
ก็มีแต่ลูกค้าประจำพอได้
มีแต่ลูกค้าประจำเนาะก็ถือว่าไปได้เดี๋ยวหนูขอเหมาแม่หมดนี้เลยนะ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคเก้าอย่างขอเหมาหมดแล้วหนูจะเป็นแม่ค้าวันนี้วันหนึ่งแม่เป็นคนแพ็คหนูเป็นคนขายโอเคนะแม่นะพร้อมไหมแม่เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ช่วยกันนะแม่เนาะไปพร้อมนะแม่เริ่มเริ่มอะไรก่อนตักเลยสิแม่ <laughs> อันนี้เหรออ่ะแม่ตักนะอันนี้อะไรเนี่ยผัดชูชีปลาดุกกับผัดเผ็ดไก่อันนี้หมูจากอันนาบันอันนี้หมูจากอันนาบันนะคะปลาจากแอฟริกาใต้แม่กินข้าวยังผัดปลาหมึกฮอกไกโดกับต้มกระดูกหมูสับมีแต่กระดูกนะคะไม่ค่อยมีหมูจ้าแม่จ้าจ้าโอ้ยขายดีมากวันนี้หมูจ่อยหน่อยนะคะไม่ค่อยได้กินอาหาร โอ้ยแม่ แม่ ขอโทษนะคะ โอ๊ยโอ๊ยทำไม่ถูกจะหยิบถุงมามัดแกงแล้วล่าสุดนี่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์พี่นะพรุ่งนี้เข้าใจไหม เรียนเรียนอยู่หรือเปล่าลูก เรียนปออะไรคะ เป็นยังไงบ้างแม่เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
แย่เลยค่ะ งานก็ไม่ได้ทำก็
แม่สู้ๆนะเดี๋ยวแม่รอกับข้าวก่อนขอเลี้ยงข้าวนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะแม่แม่ตักเร็วๆแม่เป็นแม่ค้าไม่ต้องตักเร็วๆให้ลูกค้ารอได้ยังไงเอานี้ใส่อุ้ยขอโทษค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะหนูให้ค่ะไม่เป็นไรหนูขอเลี้ยงข้าวนะไปหนูขอเลี้ยงข้าวแม่ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไรแม่โอ้ขอบคุณนะแม่เดี๋ยวเราไปทำบุญนะแม่นะขอบคุณค่ะกี่ถุงคะ ขอเลี้ยงข้าวนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยขายดีจังเลยวันนี้เอาไหมคะอันนี้อร่อยนะคะต้มจืดค่ะอ่าอันนี้จะเป็นต้มไก่มาจากอเมริกาค่ะเขาบินมาเองเลยขอหนูขอเลี้ยงข้าวนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะพี่วินหนูจำได้ วันนั้นพี่ซื้อของหนูไปกี่อย่างพี่เคยซื้อกี่อย่างคะ หนูให้พี่สี่อย่างพี่เลือกพี่จะเอาอะไรตังค์ไม่พอไม่เป็นไรคุณลุงค่อยมาจ่ายวันหลังไม่เป็นไรคุณลุงรอก่อนอย่าเพิ่งไปสิขายดีวันนี้ หนูขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมหนูขอให้พี่ตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้ให้ลูกเป็นเด็กดีนะคะสอนให้ลูกเป็นคนดีนะพี่นะ ขอบคุณค่ะพี่หนูขอเลี้ยงข้าวด้วยนะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะตั้งใจนะพี่นะวันนี้หนึ่งอย่างไม่ขายนะคะทุกคนต้องซื้อสองอย่างขึ้นไปนะคะเอาอะไรคะผัดปลาดุกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นไงบ้างแม่ช่วงนี้ไอ้ลูกชายเหรอคะฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณนะคะหนูขอเลี้ยงข้าวนะคะ พี่หนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมขอให้ดูแลคุณแม่ดีๆนะคะแล้วก็ขอให้พี่ปลอดภัยนะคะขอเลี้ยงข้าวนะคะแม่ขอบคุณนะคะค่ะแม่ขอบคุณค่ะพี่ฝากดูแลแม่ด้วยนะแม่ดูแลตัวเองอย่ามาบ่อยนะแม่นะให้ลูกมาซื้อนะแม่เป็นพ่อค้าที่นี่เหรอคะพี่
ร้านหม้อแกงเนี่ย
โอ้ยเป็นไงบ้างคะขายขนมหวานอะไรบ้างเอ่ย
พี่ขายสิบห้าอย่าง
มีสลิมไหมน่ะ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายสลิมเนาะ
ใช่ขายเฉพาะหม้อแกงพวกอะไรพวกนี้ขนมโบราณโบราณจ้าขอบคุณครับ
พี่ หนูขอเป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ขายได้นะคะ
จ้าขอบคุณครับนะครับขอให้สวยๆรวยๆครับ
สาธุขอบคุณค่ะพี่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นไงคุณแม่ขายอะไรหรืออยู่คนเดียว เป็นไงบ้างพี่หนูขอถามหน่อยขับวิน
โอ้โอ้ก็ได้อยู่แต่ว่าเลี้ยงเด็ก
พูดจริงไหมเนี่ยเจ็ดชีวิตเลยเหรอลูกเหรอคะ
เก่ง หลานสี่แล้วก็ลูกหยอแม่เขาติดโควิดแล้วเนี้ยเขาฝากดูแลหน่อยแต่ว่า
รออยู่ซื้อข้าวแกงหนูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูเอาให้นะงั้นไม่เป็นไรแม่หนูขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะแม่นะ
ได้
ฝากดูน้องๆด้วยนะแม่วันนี้หนูขอเลี้ยงนะคะพี่วินมานี่หน่อยเป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้แย่หน่อยได้คนบ้างไหมคะ
อยู่หลายคน
อยู่กับใครบ้างเนี่ยต้องเลี้ยงลูกนะพี่เนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่ซื้อของหนูหน่อยหนูก็ขายไม่ดีเหมือนกันอ่ะพี่ สองร้อยค่ะไม่เป็นไรพี่สู้ๆนะพี่แล้วก็อย่าประมาทนะดูรถดูอะไรด้วยนะพี่นะขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะหนูขอเลี้ยงไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องจ่ายหนูขอเลี้ยงค่ะหนูอยากหนูอยากเลี้ยงดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ผัดกะเพราแม่ แม่ผัดกะเพราเร็ว เจ็ดร้อยค่ะแม่เจ็ดร้อย ขอสุขภาพแข็งแรงนะคะหนูให้ ขอเลี้ยงข้าวนะ หนูขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม หนูขอให้พี่ตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้ให้ลูกเป็นเด็กดีนะคะสอนให้ลูกเป็นคนดีนะพี่นะ พี่คะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาเรียนรู้ชีวิตว่าเป็นแม่ค้ามันเป็นยังไงเนาะในขณะที่ร้านอื่นก็ปิดบ้างเปิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจนะคะที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำนะคะแล้วก็จะคิดว่าหลังจากคลิปนี้ที่ได้เผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยบาร์ตี้จะทำความดีแล้วก็ทำต่อๆไปแล้วก็เป็นแบบนี้อีกนะคะก็อยากให้ไปตลาดไหนอยากให้ทำอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะทุกคนก็มันก็มีความสุขในฉบับของเราอีกแบบนึงบาร์ตี้ขอพูดอีกอย่างนึงนะคะว่าการทำความดีอะค่ะไม่ต้องบอกว่าเราจะต้องไปก๊อปใครอะไรยังไงทำความดีอะเราทำแล้วสร้างภาพไปเหอะทำให้มีคนเห็นคนจะได้ทำตามเราเพราะมันคือความดีค่ะบาร์ตี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะแม่ค้าหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยก็เราต้องผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะบาร์ตี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ ประสบวิกฤตนี้นะคะ ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะบาสตี้นะคะก็จะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะคะ